ทศชาติชาดก เรื่องมโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 177 จากตอนที่แล้ว ฝ่ายทหารของมโหสถ ได้ทูลเชิญกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ออกจากอุโมงค์ แล้วนำเสด็จเข้าสู่พระพลาที่ประทับ เมื่อกษัตริย์เหล่านั้น ได้ทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าวิเทหราชเสด็จมาพร้อมกับมโหสถบัณฑิต ต่างก็พากันตกพระทัยกลัว พากันคิดว่า บัดนี้พวกเราน่ะ ได้ตกอยู่ในเงื้อมือของศัตรูแล้ว จึงกันแสงคร่ำครวญอย่างน่าเวทนา ฝ่ายมโหสถบัณฑิต นำเสด็จพระเจ้าวิเทหราช ขึ้นประทับบนพระพลาเรียบร้อยแล้ว ก็ทูลเชิญพระราชธิดาปัญจาลจันที ขึ้นสู่ที่ประทับ อันประดับประดาตกแต่งไว้อย่างดีแล้ว ให้พระนางประทับอยู่คู่กับพระเจ้าวิเทหราช ครั้นเสร็จพิธีแล้ว พระเจ้าวิเทหราชพร้อมกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ เสด็จลงสู่เรือพระที่นั่ง ซึ่งรอเทียบท่าอยู่แล้ว ส่วนข้าราชบริพารและไพร่พล ที่ตามเสด็จมา ก็ทยอยขึ้นเรือที่มโหสถได้จัดเตรียมไว้ให้ ก่อนที่มโหสถจะปล่อยเรือทั้งหมดออกจากท่า ได้ถือโอกาสกราบทูลสั่งความ แด่พระเจ้าวิเทหราชว่า ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระองค์ใคร่ขอถวายอนุศาสน์แด่พระองค์สักอย่างหนึ่งว่า นับแต่นี้ไปนี่ ขอให้พระองค์ทรงถือซะว่า พระเจ้าจุลนี และพระนางนันทาเทวีนั้น เป็นดุจพระราชบิดาและพระราชมารดาของพระองค์เอง ข้าแต่สมมุติเทพ ขอพระองค์ทรงเคารพพระนางสลากเทวี เสมือนเป็นพระญาติผู้ใหญ่ ทรงเอ็นดูพระปัญจาลจันทราชกุมาร เสมือนเป็นพระญาติผู้น้อย และขอได้ทรงยกย่องพระนางปัญจาลจันทีไว้ ในตำแหน่งพระอัครมเหสีของพระองค์ อย่าได้ทรงดูหมิ่นพระนางเลย ขอพระองค์อย่าได้ทรงดูเบาในข้อนี้เป็นอันขาดพระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราช ก็ทรงให้ปฏิญญาตามคำทูลขอร้อง ของมโหสถทุกอย่าง ขณะนั้นพระเจ้าวิเทหราช มีพระประสงค์จะเสด็จไปโดยเร็ว จึงรับสั่งกับมโหสถบัณฑิตว่า พ่อมโหสถ เธอจะมัวรอช้าอยู่ทำไมล่ะ รีบขึ้นเรือกันเถอะ เราจะได้รีบไปให้พ้นเงื้อมือข้าศึกสักที มโหสถได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้วจึงกราบทูลว่า ขอเดชะมหาราชเจ้า การที่ข้าพระองค์จะทอดทิ้งพี่น้องชาวมิถิลา ที่ติดตามข้าพระองค์มา แล้วเอาตัวรอดกลับไปนั้นน่ะ หาควรไม่พระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชตรัสถามว่า ทำไมล่ะพ่อมโหสถ เราไปพร้อมกันซะก็หมดเรื่อง ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยก็มีแต่เราเพียงสองคนเท่านั้น ที่พระเจ้าจุลนีทรงต้องการชีวิต ไปพร้อมๆกันเถอะพ่อมโหสถ มโหสถทูลปฏิเสธว่า ขอเดชะ ข้าพระองค์ขอพระราชทานอภัยโทษ ที่จำเป็นต้องขัดพระกระแสรับสั่งพระพุทธเจ้าค่ะ การที่มโหสถขัดพระกระแสรับสั่งนั้น ก็เพราะความเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม ที่มิอาจจะทอดทิ้งเหล่าทหารหาญ และเหล่าบริวารทั้งหลาย ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอด แล้วหนีเอาตัวรอดไปได้ นี้เป็นคุณธรรมของมโหสถบัณฑิต ซึ่งแสดงถึงความรับผิดชอบต่อหมู่คณะ เป็นลักษณะเด่นของผู้นำที่ดีทีเดียว มโหสถจึงกราบทูลให้พระเจ้าวิเทหราชทรงทราบว่า ข้าพระองค์น่ะ ตระหนักถึงหน้าที่ของตนว่า ข้าพระองค์เป็นเสนาบดี มีไพร่พลในความดูแลมากมาย คนเหล่านี้น่ะ ได้ช่วยข้าพระองค์สร้างพระนครแห่งนี้มา ตลอดระยะเวลา4 เดือน แต่บัดนี้คนของเราบางพวกก็เหนื่อยล้า เพราะกรำงานหนักมาโดยตลอด บางพวกก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และพวกที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ก็มีเนี่ย ฉะนั้นข้าพระองค์จึงไม่อาจละทิ้งเขาไปได้แม้สักคนเดียว และอีกประการหนึ่ง ถ้าข้าพระพุทธเจ้าหนีกลับไปก่อน สภาพของกองทัพในตอนนี้ ก็จะปราศจากผู้นำ ย่อมจะเสียขวัญเป็นแน่ ต่อเมื่อข้าพระองค์ได้รวบรวมไพร่พลทั้งหมดแล้ว จึงขอตามเสด็จไปในภายหลัง และจะนำทรัพย์ที่เป็นส่วนของพระเจ้าจุลนี ไปถวายแด่พระองค์ด้วย ขอเชิญพระองค์รีบเสด็จไปเถิด อย่าได้เป็นห่วงข้าพระพุทธเจ้าเลยพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวก่อนพ่อมโหสถ พระเจ้าวิเทหราชตรัสท้วง น้ำใจของเธอน่ะหรือ จะสู้กับแรงอาฆาตของพระเจ้าจุลนีได้ สู้ได้สิพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์จะไม่ยอมหนีไปไหนเลย พระเจ้าจุลนีน่ะ ทำอะไรข้าพระองค์ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ มโหสถกราบทูลยืนยัน ก็เธอมีกำลังทหารอยู่เพียงน้อยนิดน่ะ เมื่อเทียบกับทหารของพระเจ้าจุลนี แล้วอย่างนี้จะไปต้านทานกองทัพปัญจาลนครไหวหรือ พระองค์รับสั่งถามด้วยทรงห่วงใย มโหสถจึงกราบทูลอย่างหนักแน่นว่า ขอเดชะ เรื่องนี้ข้าพระองค์ไม่เคยห่วงเลยพระเจ้าค่ะ เพราะนักรบแม้จะมีน้อยเนี่ย แต่ถ้าเป็นผู้เฉลียวฉลาด เลิศด้วยสติปัญญา ก็ย่อมจะเอาชนะหมู่ข้าศึก แม้มีกำลังมหาศาลได้ เหมือนดวงอาทิตย์ดวงเดียวนะ ยังกำจัดความมืด ที่ปกคลุมโลกให้หมดสิ้นไปได้ ฉะนั้น โปรดอย่าได้ทรงเป็นห่วงข้าพระพุทธเจ้าเลย ขณะนี้นะเหลือเวลาอีกเพียงไม่มากนัก ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท รีบเสด็จพระราชดำเนินโดยเร็วเถอะ ข้าพระองค์ได้จัดเตรียมพาหนะ และเตรียมถวายการรับรองไว้แล้วเป็นระยะระยะตลอดเส้นทางพระพุทธเจ้าค่ะ มโหสถกราบบังคมทูลพระเจ้าวิเทหราชแล้ว ก็ปล่อยเรือพระที่นั่งออกจากท่าในทันที พระเจ้าวิเทหราช ประทับในเรือพระที่นั่ง ด้วยความสบายพระทัย ทรงรำลึกถึงคุณของมโหสถบัณฑิตว่า พ่อมโหสถคนเดียวแท้ๆที่ทำให้เรารอดพ้นพยันตรายในครั้งนี้ และพ่อมโหสถอีกนั่นแหละ ที่ทำให้ความปรารถนาของเราถึงที่สุด บัดนี้เราก็ได้พระธิดาปัญจาลจันที มาครองสมความประสงค์แล้ว พ่อมโหสถเอ่ย อัครเสนาบดีของฉัน เธอเป็นผู้ประกันเอกราชให้กับมิถิลานครโดยแท้ทีเดียว พระเจ้าวิเทหราช ทรงมีพระหฤทัยปิติเบิกบานยิ่งนัก ถึงกับเรียกอาจารย์เสนกะมา แล้วตรัสสรรเสริญคุณของมโหสถให้ฟังว่า ท่านอาจารย์ การอยู่ร่วมกับบัณฑิตเช่นมโหสถ ช่างเป็นสุขจริงหนอ มโหสถได้ปลดเปลื้องพวกเรา ให้พ้นจากความพินาศ เหมือนปล่อยนกที่ถูกขังอยู่ในกรง หรือเหมือนปล่อยปลาที่ติดอวนให้เป็นอิสระ ท่านอาจารย์น่ะเห็นด้วยกับเราไหมว่า ที่พวกเราสุขสบายกันอยู่ณบัดนี้น่ะ ก็ด้วยอาศัยอำนาจปัญญาของมโหสถโดยแท้ อาจารย์เสนกะเองก็มีความปลื้มใจอยู่แล้ว ทั้งโล่งอกโล่งใจยังบอกไม่ถูก ดังนั้นจึงกราบทูลสนองด้วยความเต็มใจ โดยปราศจากข้อขัดแย้งว่า ขอเดชะ เป็นความจริงทีเดียวพระเจ้าค่ะ การอยู่ร่วมด้วยบัณฑิตทั้งหลายนี้น่ะเป็นสุขอย่างแท้จริง บัณฑิตทั้งหลายย่อมนำความสุขมาให้ สมจริงดังที่พระองค์ทรงอุปมาไว้ทุกประการพระพุทธเจ้าค่ะ แต่ทว่าภารกิจของมโหสถ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ มโหสถบัณฑิต จะมีวิธีการใด ที่จะทำให้ตนเอง และเหล่าทหารหาญพร้อมด้วยบริวารทั้งหลาย รอดพ้นจากมหันตภัยในครั้งนี้ไปได้ โปรดติดตามตอนต่อไป